ทางโรงพยาบาลอำนาจเจริญเองเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 52 ปีโรงพยาบาลอำนาจเจริญค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและองค์กรสร้างสุขเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 52 ปีโรงพยาบาลอำนาจเจริญโดยโรงพยาบาลอำนาจเจริญ 52 ปีแห่งความสุขแห่งความภาคภูมิใจนะคะอันนี้เป็นชื่อเพิ่นโดยมีนายเทพรัตน์ตันตยานนท์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนางสุขสมรวยวันธนียกุลค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขต1พรรคภูมิใจไทยนายแพทย์สุรพงษ์แสนโพธิ์ค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญได้มีการนำข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประกอบพิธีเฮ็ดบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลและการอุทิศส่วนกุศลนะคะแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่ล่วงลับไปจากนั้นค่ะนายเสนีสมเขียวหวานค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 52 ปีโรงพยาบาลอำนาจเจริญพร้อมกับการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตรให้กับเจ้าหน้าที่ดีเด่นผู้ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละรวมถึงการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของเจ้าหน้าที่ในเทื่อนี้ โดยความเป็นมาของโรงพยาบาลนะคะได้มีการจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2516 เป็นโรงพยาบาลขนาด 10 เตียงในปี 2536 และได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปแห่งที่ 92 ของทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งปัจจุบันเองค่ะโรงพยาบาลอำนาจเจริญเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 330 เตียงภายใต้วิสัยทัศน์เป็นโรงพยาบาลทั่วไปชั้นนำของเขตสุขภาพที่ 10 ที่ประชาชนไว้วางใจซึ่งก็มีการยกระดับค่ะบริการเรื่องของการแพทย์เฉพาะนะคะที่เป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์บ่ว่าสิเป็นศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตาซอยเหลือผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะมีการต่อลมหายใจให้กับผู้รับนะคะมีหน่วยไตเทียมฟอกไตฟรีเข้าถึงได้ทุกทีเพื่อคุณภาพที่ดีของประชาชนให้บริการบำบัดทดแทนไตค่ะมีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรมีการวินิจฉัยและรักษาภาวะมีบุตรยากมีแพทย์แผนไทยนะคะส่งเสริมการใส่ยาสมุนไพรมีศูนย์ความเป็นเลิศทางรังสีวิทยานะคะ Radiology Center of Excellence นะคะมีการยกระดับขีดความสามารถบริการ CT Mobile Stroke Unit นะคะแล้วก็ Bone Mineral Density นะคะเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการเข้าถึงบริการนะคะโดยบ่ให้หมอล่าประชาชนบ่ถ่านะคะมีระบบพร้อมเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีพัฒนาระบบหมอพร้อมนะคะโรงพยาบาลอำนาจเจริญ 52 ปีแห่งความภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะองค์กรแห่งนี้นะคะเฮ็ดให้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดอำนาจเจริญรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ